ไม้ที่แพ็ควันนี้ทั้งหมด4ต้นด้วยกันนะครับ ก็มีสายพันธุ์ เลือดผสม4สายพันธุ์1ต้น แล้วก็มี เพชรบ้านนาผสมราชินีอีก1ต้น แล้วก็มีบางค้าทรงแท่ง1ต้น แล้วก็มี สายพันธุ์อาราบิคัมนะครับยักษ์อาราบิคัมอีก1ต้นแต่ไม่ทราบนะครับว่ามาจาก สายไหน แล้วก็ แถมให้สำหรับท่านที่ ซื้อไม้หลายต้น ให้ไปด้วยนะฮะต้นเล็กๆน่ารักต้นหนึ่งนี่ก็คือ สายพันธุ์บางคล้านะฮะยกเข้าขึ้นมาได้แล้วนิดนึงแล้วก็มีรากแก้วที่สามารถที่จะยกได้อีก เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ว่าอายุเขาจะน้อยนะฮะอายุก็ เป็นปีเอาเหมือนกันนะครับต้นเนี้ยก็เดี๋ยวถ้าไปเลี้ยงดูดีๆเนี่ยฮะเขาก็จะเป็นไม้ที่ สวยงามได้อันนี้เป็นไม้ที่ให้แถมไปนะครับ5ต้นนี้จะไปสร้างความงามให้กับจังหวัดกาญจนบุรี กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ อุดหนุนกันเรื่อยมา แล้วก็ติดตามทีวีชวนชมตลอด น่ารักมากครับ ไม้ ที่เราทำการแพ็คเนี่ยเราพยายามที่จะแพ็คอย่างดีที่สุดนะครับ ทุกขั้นตอนที่อยู่กับเราเราให้ความสำคัญ เพราะถือว่าเป็นไม้ของท่าน ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังรักยังห่วงด้วยนะฮะเราดูแลให้ดีที่สุดแต่บังเอิญว่า ถ้าไปถึงมือท่านแล้วเนี่ยอาจจะ ได้รับความเสียหายอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ท่านก็อย่าเพิ่งโวยวายไปนะครับสามารถติดต่อได้เดี๋ยวเราจะหาวิธีแก้ปัญหาให้เยียวยาให้นะครับ แต่ขอว่าถ้ามันเกิดความเสียหายที่ปลายทางเนี่ยท่านก็ถ่ายรูปให้ผม มาดูหน่อย เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าท่านเนี่ย ซื่อสัตย์กับตนเองนะครับผมก็จะหาทางช่วยเหลือให้ รับรองฮะเพราะว่าเรา พยายามที่จะระบายไม้ซึ่งเป็นไม้จากสวนพี่ตู่เนี่ยเราก็อยากที่จะให้ไม้เนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของสวนพี่ตู่ด้วย ไม่อยากจะสร้างความเสียหายอะไรหรือสร้างความขุ่นข้องหมองใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วไม้เนี่ย รากของเขาโขดของเขาเนี่ย ที่เห็นเต็มๆเนี่ยผมก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นตอนที่ ล้างรากของเขานี่แหละครับ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะฮะเราเชื่อได้ว่าไม้ทุกต้นเนี่ยที่พี่ตู่แกปั้นไว้เนี่ยเป็นไม้ที่ มีอายุแล้วด้วยนะฮะดูจากสีผิวดูจากอะไรของเขาเนี่ยแล้วก็เป็นไม้ที่จัดรากไว้แล้วแล้วรากของเขาเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะฮะเรียกได้ว่าเข้าไปเนี่ยหลงแน่นอนครับออกมาไม่ถูกรากเยอะจริงๆนะฮะผมต้องเสียเวลาในการล้างที่เอาดินออกเนี่ยใช้เวลานานทีเดียว ก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะเป็นไม้ประดับบารมีของท่านได้แล้วก็จะสร้างความสุขให้กับท่านได้อย่างแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับสำหรับท่านที่ผิดหวังก็เดี๋ยวไงผมจะทยอยลงไม้ให้ครับ